Do you think this is your time?
พอดีคลิปนี้ฝึกพากย์นะครับใจเย็นก่อนจะหัวร้อนนะครับผมโปรดอ่านด้วยเย่ เอาละวันนี้ได้เวลากูจะมาเล่น จี ที เอ อ่ะเอ้ยโอเคเดี๋ยวกูพิมพ์เข้าเกมอ่าคลิกเข้าไอคอนนะอ่าวันนี้ถ้ากูเจอคนไทยนะมึงเอ้ย จะฟาดให้เรียบเลย เอา ไม่โหลดนานจังวะเฮ้ยเอามาไว้ข้างบนแม่งเลย เฮ้ยรอรอแม่งเอ้ยนานชิบหายเลย เฮ้ยว้ายกูต้องการก็ไปเล่นกูอยากฆ่าคนไทยจังเลย กูจะวากกี่รอบแล้วเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้กายคนพากมันเจ็บคอขนาดนี้นะแต่คนพากแม่งเอาไปพากเอง เอ้ยแม่งหาเซิร์ฟใหม่ดีกว่าเซิร์ฟนี้แม่งเข้าไม่ได้เออเอ้ยแม่ง ขวางเว้ย อีแผ่นรองเมาส์ แม่งที่ไม่พอแม่งเฮ้ย เออมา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 ได้เวลาแล้ว อืมกูได้แล้วกูเจอแล้วกูเจอเซิร์ฟแล้วงงงงง ว้ายแล้วมึงมายิงกูทำไมกูเพิ่ง spawn มาเอง เอาไหมตั้งสติกูจะได้ฆ่าแม่งให้ได้สักที มาโอ้ โอ้ มึงมากันเป็นแก๊งขนาดนี้เลยเหรอมึงรู้ไหมกูมาคนเดียวโอ้โหดีใจแล้วกูเอ้ยกูจะไปขอมันเป็นเพื่อนดีกว่ามาเดี๋ยวเวลากด N เพื่อพูดละ เอาเพื่อน ยังไม่ทันพูดเลยมึงฆ่ากูทำไมเนี่ย โอ้ยกูต้องการคุยกับมึงนั่นเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อยแม่งเอ้ยเจ็บใจชิบหายเลยเจอคนไทยคุยกับมันไม่ได้แม่งเอ้ยชื่อแก๊งเฟลเลอร์กูอยากจะเข้าไป channel แม่งแล้วก็ไปด่าแม่งจริงเลยเนี่ยเฮ้ยว่าแต่ channel อะไรอะเออเดี๋ยวจะต้องกดตัว N คุยกับมันนะแต่ไม่มันอยู่หรือเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย มาเดี๋ยวกูลองคลิกแป๊บมา กดมาพูดเฮ้ยนายเราขอเข้าไปในท้องนายได้ไหม
นี่นายนายจะเข้ามาทำไมน่ะ
เอากูจะไปเล่นกับมึงไงเออ เอาเอา มามันตอบกูเลยเว้ย <laughs> มันตอบกูมาแล้ว มานายโอเคเดี๋ยวเดินก็ไปหาแม่งดีกว่าอืมเอาเอาแล้วมึงยิงกูทำไม เอาเอาเอาเออล่วงเอ้ยไม่ทำไมคลิกไม่ติดวะเออเออ เอ้ยอะไรกันเนี่ยคอมกู
นี่นายทำไมนายยืน spawning อ่ะ
เอากูไม่ได้ spawning เอ้ยแม่งเอ้ยจะอืม อืม มา กูหาย not responding แล้วหน้าต่าง จี ที เอ กูมาเดินเข้าไปหาแม่งเลย เอาเอาเอาเป็นอะไรอีกอะ เอา อะไรเนี่ยตัวทีเหรอเออไม่เอาแม่งฮะเอ้ยว่าแต่ W หายไปไหนวะเออนี่นี่ใช่ W ไม่ใช่เออนี่นี่เออเอ้ยใช้ได้ปะวะเออเอ้ยใช้ได้เหมือนกันนะ เอาอีกตัวหนึ่งเอ้ย แป๊บนึงเอ้ย ได้ยังวะ เอ้ยเอามาเออนั่นแหละ เยสซีไม่งั้นกูออกเกมไม่ได้เออ <laughs> เอา ทำไมหน้าต่างมันดับ เออ เออเออได้แล้วได้แล้วเออตอนนี้เข้ามาในบ้านเดี๋ยวไปไปไปเดี๋ยวเราเดินไปหามันดีกว่า เออเอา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 ชิบหาย เฮ้ย เอาทำไมแก๊งเฟอร์เลอร์มันขับหนีกูวะ เฮ้ย นี่มึงจะหนีกูจริงๆเหรอเนี่ย ขอเถอะขอเขาไปเล่นด้วยได้ไหมกูมาคนเดียวไม่มีใครเขาต้องการเล่นกับกูเลยอ่า ว้า ขอแค่ครั้งเดียวนะขอออก channel นายก็ครั้งหนึ่งได้ไหม ถ้าให้นะจะเป็นบุญคุณมากเลยนะ เฮ้ย ว่าคนพากแม่งเจ็บคอชิบหายเลย อายเอา แล้วมึงเอาสไนยิงหัวกูทำไมไรเป็ด เออแต่ก็มีความสุขไว้มันเล่นกับกูได้ด้วย เอา เฮ้ย ขอขึ้นรถด้วยได้ไหม ขอขึ้นรถหน่อย เอาขับหนีกูทำไมเนี่ยเย็ดเป็ดเอ้ยอ่าแม่งไปกันแล้วไอ้ไอ้แม่งขับรถหนีกูเย็ดเป็ดอ้า อ้ายไม่เล่นแม่งละ